จากสาเหตุที่เราเมื่อคืนนี้นะครับมีเหตุฆาตกรรมในพื้นที่ฆ่าข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุแปดขวบนะครับแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนในอ่าเป็นคนอยู่ในละแวกบ้านหมู่บ้านทางตำบลธงชัยเหนือเนี่ยนะครับตอนนี้ทีมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ปกครองแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ใน กองบัญชาการของตำรวจนะครับลงพื้นที่มานะครับก็มาช่วยกันบูรณาการตั้งแต่เมื่อคืนนะครับจนถึงเช้ารุ่งขึ้นเนี่ยนะครับกำลังอาสาสมัครของฮุกสามหนึ่งก็ ประมาณสองร้อยกว่านายนะครับก็รายล้อมอยู่ในบริเวณธงชัยเหนือ นะครับก็ดำเนินการอยู่ครับตอนนี้ดำเนินการค้นหาอยู่นะครับตอนนี้ก็ได้รับแจ้งข่าวสารต่างๆจากพี่น้องประชาชนในละแวกนี้ก็ยังหลากหลายข้อมูลอยู่นะครับแต่ก็เอามาประมวลกันที่ตรงนี้นะครับตรงตรงที่เราตั้งขออนุญาตไม่แจ้งพิกัดนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ากลัวข่าวจะรั่วนะครับ